ครับวันนี้พามาถ้ำเขาลอยนะครับ ถ้ำเขาลอยตำบลเขาน้อยนะครับ เขาชะเมา อันนี้เป็นวัดถ้ำเขาลอย แถวนี้ก็จะมีมันเป็นภูเขาหินปูนนะครับ ก็จะมีเพิกถ้ำเป็นเพิกถ้ำเยอะแยะเลย แต่ว่าอันนี้เป็นถ้ำเขาลอย เมื่อกี้ถามหลวงพ่อที่วัดแล้วก็บอกว่าเดินมาทางนี้นะครับ จะมีทางขึ้นครับ เนี่ยครับที่เห็นเป็นบันได แต่ว่าข้างในก็บอกว่ามันมืดก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูว่าจะเข้าไปได้ไหมครับก็เดี๋ยวเราขึ้นเดินตามบันไดขึ้นไปเลย ดูจากทางก็ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ เพราะว่าทางค่อนข้างรก แต่ว่าอย่างเงี้ย ผมชอบมันเป็นธรรมชาติดีครับ ทางก็ไม่ไกลนะครับ เนี่ยขึ้นมาหน่อยหนึ่งถ้ำเขาลอยนะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยครับ น่าจะเป็นปากถ้ำปากถ้ำเล็กๆนะครับ เนี่ยเล็กมากอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูเนี่ยที่เราเดินขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเราจะพาเข้าถ้ำนะครับ